สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันทำงานนะคะ อ่านี่ก็เป็นเช้าทำงานเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นของเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้ก็ อากาศ เริ่มร้อนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้ว ทักทายยามเช้าค่ะก่อนจะทำงานเนาะตอนเช้า วันนี้ก็แดดจะแรงเหมือนกัน ขอทักทายสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เบนก็มาทำงานอีกเหมือนเคยค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์ในช่วงที่แบบว่าเรากำลังทำงานอยู่เนาะ ทักทายยามเช้าค่ะ กำลังรอ เวลาทำงานเนาะรอบริษัทเปิด ประตูให้เราเข้าไปในโรงงาน ก็ทักทายยามเช้าเช่นกันนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน ลองไลฟ์ StreamYard ครั้งที่สองเนาะ ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าที่ว่า <laughs> เราไม่ได้เข้านานนะคะ ทักทายยามเช้ากันนะคะ ก็เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะก่อนจะทำงาน เตรียมแมสค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะเข้าในโรงงานนี่เราจะต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสเนาะ ไว้แบบ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังไม่หายเนาะก็ยังต้องใส่อยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ดีสำหรับ อ่าสำหรับเบนนะ <laughs> อย่างน้อยๆก็กันแดดหน้าเราได้เวลาทำงานเนาะ เราจะได้ไม่ต้องแบบโดนแดดมากเนาะ วันนี้ก็จะมาไม่นานนะคะวันนี้เป็นไลฟ์สดไม่นาน ไลฟ์สดสักยี่สิบนาทีนะคะ สามนาทีผ่านไปเนาะก็ยังไม่มีใครเข้ามาหาเราเลย ไม่เป็นไรเราคุยคนเดียวได้เนาะเราคุยคุยไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เช้าทำงาน ต่างคนก็ต่างรีบเร่งในการทำงานช่วงเช้าเนาะ ประสบการณ์ดีๆ แต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่อ่าสำหรับ เมืองไทยเรา ก็เป็นวันที่หวยเขาเรียกว่าอะไร รัฐบาลหวยรัฐบาล อ่าวันนี้ไม่รู้ใครมีเลขเด็ดเลขดังอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าสำหรับคนคอหวยเนาะ คนคอหวยก็ก็เช้ามาก็ เขาเรียกว่าอะไร อ่าเช้ามาตื่นเต้น เย็นมาก็ลุ้น ตกเย็นมาเราก็ จะจะดีใจหรือจะเสียใจก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะต่างคนต่าง <laughs> ต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ดวงวาสนาซึ่งอ่า แล้วแต่วาสนาแล้วกันเนาะ ว่าใครจะได้อ่า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ เช้าเช้ามาบรรยากาศแถวชลบุรีก็จะเป็นแบบอากาศร้อนนะคะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยัง ร้อนๆอยู่แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะฝนตกเนาะ แต่บางพื้นที่ก็อาจจะ ไม่ตก อ่าแต่ทางโซนโซนทางนี้นะคะโซนที่ Benz อยู่เนาะมันก็จะ ฝนยังไม่ตกหรอกค่ะน่าจะเป็นแบบแดดแหละแต่ว่าช่วง อ่าสองสามวันสี่วันที่ผ่านมานี่ก็ อ่าเช้าเช้ามาบางทีก็รู้สึกเหมือนอากาศแบบเย็นๆเหมือนหน้าหนาวใกล้จะเข้ามาแล้วเนาะ ก็เป็นช่วงที่อ่า พรุ่งนี้ก็วันออกพรรษานะคะ ก็เช้าเช้าเนาะถ้าว่าใครมีเวลาก็ไปทำบุญตักบาตร อ่าช่วงเช้ากันได้เนาะ เบนก็อยากไปเหมือนกันนะ แต่ว่าก็เพราะช่วงเช้าเราทำงานแต่เช้าเป็นเวลาเนาะมันก็อาจจะไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าไม่ได้แต่วันนี้เบนก็ใส่บาตรตอนเช้าไปแล้ว เมื่อวาน วันนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยตั้งแต่เช้าแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ บันทึกไว้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เช้าเช้าพรุ่งนี้ก็แถวต่างจังหวัด อ่า โซนโซนแถว นครพนมเนาะ เพราะว่าเขาขอเชิญชวนทุกท่านนะคะอ่า อ่าช่วงวันออกพรรษาเนาะถ้าเป็นนครพนมเราก็จะขอแนะนำเป็นในเรื่องของการอ่าท่องเที่ยว อ่าไปชมเรือไฟเนาะเรือไฟที่สวยที่สุดในประเทศแล้วกัน เพราะว่าขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมเราเนาะ อ่าก็คืองานไหลเรือไฟนะคะประกวดเป็นการประกวดของแต่ละอำเภอนะคะ ทุกอำเภอก็จะส่งเข้าประกวดนะคะ แต่ปีที่แล้วอำเภอ Benz ไม่รู้ว่าได้ ได้ที่เท่าไหร่หรือว่าผ่านเข้าเกณฑ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ก็ปีนี้ก็ขอให้อำเภอของเรา อำเภอของ Benz นะ Benz อยู่ที่อำเภอนาทมเนาะก็ขอให้ได้ ชัยชนะเลิศกลับคืนมาที่อำเภอของเราเองนะคะ เพราะว่า การที่ได้ไปชมไหลเรือไฟมันก็เป็นปีหนึ่งถึงจะมีครั้งหนึ่งเนาะงานไหลเรือไฟปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสชมเรือไฟเนาะที่ เราเป็นคนทำเองเนาะในตัวแทนของแต่ละอำเภอเนี้ยเป็นการวางแผนการ คือเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าอย่าง คนที่ออกแบบมารูปแบบที่แบบว่า รูปทรงที่เขาไหลเรือไฟเนาะ เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวบ้างหรือรูปในหลวงบ้างเงี้ย ก็แบบเป็นอะไรที่สวยตระการตามากๆแล้วก็เป็นชื่อเสียงโด่งดังให้จังหวัดนครพนมด้วยเนาะแต่ถ้าใครมีโอกาสนะคะก็ขอเชิญชวนแล้วกันเนาะ เชิญชวนไปเที่ยวจังหวัดนครพนมนะคะ แต่ถ้าใคร อยากจะแบบอ่าไม่อยาก อยากจะไปแบบว่าไปดูบั้งไฟพญานาคเนาะถ้าว่าคนอีสาน Benz ก็ยังไม่เคยไปเลยนะบั้งไฟพญานาคไม่เคยไปดูด้วยซ้ำยังไม่เคยไปเลยตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาดีกว่าตั้งแต่เป็นเด็กมาจนโตเท่าทุกวันเนี้ยจนอายุอ่ามาถึงทุกวันเนี้ย ก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะว่าบั้งอ่าบั้งไฟพญานาคมันเกิดขึ้นจากอะไรก็เคยคิดเคยเคยคิดเหมือนกันนะว่าเออมันเกิดจากอะไรที่มันมีลูกไฟโผล่ขึ้นมาจากท้องใต้ท้องน้ำอะไรเงี้ยหรือว่ามนุษย์ทำเองหรือว่า อ่าธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ขึ้นมาให้เป็นสีสัน ให้เป็นที่อ่านับถือกันนะเนาะสำหรับทางคนอีสานเนาะ แต่ก็ คิดว่านะถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อยากจะไปเหมือนกันนะคะงาน อ่าอย่างเช่น ดูบั้งไฟพญานาคเนาะช่วงออกพรรษา ปีปีหนึ่ง แต่ไหลเรือไฟนี่เบ้นนับครั้งได้เลยนะว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี้ยเคยไปแค่สองครั้งเอง และนอกนั้นก็ไม่เคยไปเลยนะ แต่ จะเป็นอะไรที่แบบ คนเยอะมากถ้างานไหลเรือไฟเขาก็จะมีแบบ จุดที่ว่าให้เราชมนะว่าอ่าจุดตรงนี้เป็นพวกเวทีอย่างเวทีหมอลำไว้สำหรับอ่าเขาจะจัดโซนไปต่างหากแต่ถ้าอีกอีกซอยเป็นมันมันจะเป็นเป็นซอยเนาะซอยซอยซอยแต่ละจุดที่เขาจะแบ่งให้สำหรับขายของขายพวกอ่า สินค้าที่แบบ อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ทำเองเป็นแบบว่าสินค้าโอท็อปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอ่าของเขานะคะที่ว่าจะให้เราอะเข้าไปซื้อจับจ่ายใช้สอยกันเนาะในช่วงของเทศกาล ไหลเรือไฟแต่ถามว่าในวันที่อ่าออกพรรษาเนาะอย่างอย่างเย็นเนี้ย เย็นเนี้ยเย็นวันที่หนึ่งกับเย็นวันที่สองนี่คนจะเยอะ เพราะว่ามัน วันที่สองเนี่ยวันออกพรรษามันจะเป็นวันที่เขาปล่อยมาให้ชมพร้อมๆกันทั้งหมดเลยทุกอำเภอที่จะชมเรือไฟเขาจะปล่อยมาไล่ๆไล่ๆกันเนาะ เคยไปชมตั้งแต่เด็ก ก็กลัวนะบางทีเวลา ปกแต่ปกติอะเวลาออกพรรษาน้ำจะมามาเยอะๆเนาะในในช่วงของอ่าออกพรรษา แต่ก็ยังไงก็อ่าถ้าใครว่างใครสะดวกหรือใครอ่าอยากไปเที่ยวนะคะก็ขอเชิญอ่าแนะนำเที่ยวจังหวัดของเบนเองนะคะก็คือจังหวัดนครพนม ช่วยอ่า ส่งเสริมในเรื่องของ อ่าก็จะมีสถานที่ให้ไปดูในเชิงของ สถานที่เก่าแก่ในรุ่นสมัยอ่าที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองจุดจุดจุดเริ่มต้นเมืองเก่าๆที่อยู่ในจังหวัดนครพนมอย่างเช่นในอ่าหอนาฬิกาที่จังหวัดนครพนมนะหรือตลาดอินโดจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ใกล้ๆกับอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า พญา เอ่อ บิงก็ลืม <laughs> บิงก็ลืมนะ โอ้ยพอพอพอถึงจุดนี้แล้วก็พูดไม่ออกจำไม่ได้เฉยเลย แต่ก็เป็นจุดเด่นของจังหวัดนครพนมเลยก็ว่าได้ จุดนี้เวลาเราไปนครพนมเราจะต้องไปไหว้แล้วก็ขอพรเนาะ แต่บิงก็มีโอกาสได้ไปแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียว ครั้งเดียวที่ว่า อ่าได้ไป เที่ยว เดี๋ยวขออนุญาตขับรถสักแป๊บ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาทำงานแล้วเนาะ เบนก็จะเตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวถ้ายังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปของเบนด้วยนะคะ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เบนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอเวลาเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเบนขออนุญาตไปทำงานก่อนแล้วกัน หมดเวลาแล้ว <laughs> ถึงไม่มีใครเข้ามาก็ขอใครที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังก็เป็นกำลังใจให้เบนได้นะคะ ไม่ต้อง ติดตามกดติดตามได้เสมอเลย เพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยังไงก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ติดตามอของเบนนะติดตามคลิปของเบนนะคะ ยังไงก็ขอกราบสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ